เป็นสิวหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ไม่ใช่สิวนะครับ เป็นต่อมไขมันไบโมเมียนที่บริเวณขอบตาอักเสบอุดตันนะครับ จริงๆ คนไข้กลุ่มนี้ก็จะมาด้วยการคันตาเคืองตาบ่อยนะครับ ในบางท่านก็อาจจะมีอาการแสบตาคล้ายภาวะตาแห้งด้วยนะครับ เนื่องจากว่าต่อมไขมันดังกล่าวนะครับ จะผลิตไขมันซึ่งเป็นส่วนประกอบของน้ำตานะครับ ซึ่งทำให้เกิดภาวะตาแห้งได้ง่ายนะครับ ถ้าเกิดมีการพร่องไปนะครับ หรือในบางคนถ้าเอามือไปขยี้ก็อาจจะมีการอักเสบติดเชื้อ เกิดภาวะตากุ้งยิงได้ง่ายนะครับ
โอ้โหโชคดีมากๆเลยค่ะคุณหมอที่แท้เนี่ยมันก็คือแบบต่อมไขมันเพราะเพิ่งนึกว่าเป็นสิว กะว่าจะบีบอ้อให้มันแบบไขมันพุดขึ้นมาอย่างเงี้ย
โอ้โหนี่ดีนะครับที่พี่น้ำผึ้งยังไม่ได้บีบเองครับถ้าพี่น้ำผึ้งบีบนะครับอาจจะทำให้เกิดอาการอักเสบได้จริงไหมครับคุณหมอครับ
ใช่ครับ การบีบเองนะครับ หรือการไปขยี้ตานะครับ ก็เพิ่มโอกาสทำให้โอกาสติดเชื้อได้ง่ายขึ้นนะครับ โอกาสเป็นตากุ้งยิงได้เลยนะครับคุณน้ำผึ้งครับ
อืมค่ะ
จริงๆ การดูแลถ้าเกิดต่อมไขมันอักเสบอุดตันนะครับ วิธีรักษาง่ายๆ ก็คือทำความสะอาดบริเวณขอบตานะครับ ความร้อนหรือความอุ่นก็ทำให้เปลือกตาเพิ่มการไหลเวียนเลือดทำให้การอักเสบดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาหารที่มีประเภทไขมันก็พยายามหลีกเลี่ยงนิดนึงนะครับ
อืมค่ะน้ำผึ้งจะปฏิบัติตามที่คุณหมอบอกทุกอย่างเลยล่ะค่ะ
อันนั้นนะนะครับโอ้โหพูดปุ๊บทำปั๊บเลยนะครับ
อ้าว
เดี๋ยวระคายเคืองครับพี่
ลืม <laughs> นิดหน่อยค่ะลืมค่ะลืมค่ะ สนับสนุนรายการโดยห้างแว่นท็อปเจริญ